ชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 กรกฎาคม คุณได้ The Empress กลับหัวนะคะ เขาเป็น 5 เหรียญ วันนี้คุณกันย์น่ะจะต้องมีเรื่องต้องดูแลนะคะ จัดการนิดนึง คืออะไรที่มันเคยดีเนี่ย มันอาจจะมีข้อผิดพลาดแล้วทำให้เราต้องแก้ไขปรับปรุงนะคะ อันนี้หมายถึงเรื่องรวมๆเลยนะ การงานการเงินสุขภาพนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีบางอย่างน้อยอกน้อยใจคนรัก หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ไม่ดีนะคะ เป็นทำตัวเป็นแฟนที่ดีไม่ได้ หรือว่าเป็นสามีภรรยาที่ดีไม่ได้เต็มที่นะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยแฟนคุณได้ 5 เหรียญหมายถึงการยังไปต่อนะ ถึงแม้จะมีปัญหามีอุบัติเหตุนะคะ มีความผิดพลาดอะไรต่างๆ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ ฝ่ายเขาเนี่ยยังพร้อมจะเดินไปเคียงข้างกับเรานะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเนาะ Healing Family Issue นะคะ ทุกปัญหาของความสัมพันธ์สามารถแก้ไขได้นะคะ If you believe ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเขานะคะ คนรักของคุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในพลังจักรวาลว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงนะคะ